แบบฝึกหัดวิชา ภาษาไทย หน้าที่ สิบสาม คำสั่ง ลากเส้นตามรอยปะในภาพ และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่ามีรอยปะตรงไหนบ้างเอ่ย มีรอยปะตรงตัวพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะตอปะตักนั่นเอง ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากวงกลมหัวของเขาก่อน ลากขึ้น หยักเข้า หยักออก โค้งๆลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ แล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆลองสังเกตอีกสิคะ ว่ามีรอยปะตรงไหนอีก อ่า มีตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแบบนี้เลยนะคะ มีตัวพยัญชนะอะไรอีกคะเด็กๆ พยัญชนะถอฐาน เราก็มาลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ เริ่มจากวงกลมหัวของเขาก่อน ลากลงมา ลากขึ้นโค้งๆแบบนี้นะคะเด็กๆ และก็ลากหัวของเขาให้เป็นวงกลม ลากขึ้น ลากลงแล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้นะคะ มีเส้นปะตรงไหนอีกเอ่ย ก็ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ แล้วคุณครูจะระบายสีย่าให้เด็กๆดูนะคะ ก็ระบายสีให้สวยงามเลยเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทย หน้าที่ สิบสี่ คำสั่ง ลากเส้นตามรอยปะในภาพ และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆเห็นตัวพยัญชนะไหมคะ พยัญชนะชื่อว่า ทอมนโท นั่นเอง เราก็มาลากเส้นตามรอยปะกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็มาวงกลมหัวของเขาก่อน ลากขึ้นแล้วก็ลากลง แล้วก็โค้งเป็นเส้นตรงลงมา แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเด็กๆสังเกตสิคะ ว่ามีรอยปะตรงไหนอีกเอ่ย มีตรงในภาพใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะให้ครบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นตามรอยปะครบแล้ว เราก็มาระบายสีภาพให้สวยงามกันเลยค่ะ เด็กๆก็ ค่อยๆระบายนะคะ คุณครูจะระบายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆต้องระบายสีให้ครบนะ